ประสงค์ของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจและลักษณะของธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์จัดทำโดย นางสาวณัฐลดา เก้วดำปริชัดกันหา แบบทดสอบก่อนเรียน ความหมายของวัตถุประสงค์ของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจและลักษณะของธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คือการใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการดำเนินธุรกิจ โดยการเพิ่มช่องทางการขายขยายตลาดลดต้นทุน และเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน รวมถึงการให้บริการลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ และการซื้อขายสินค้าและบริการผ่านอินเทอร์เน็ต เพื่อให้ธุรกิจสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จในยุคดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจ ได้แก่ 1. เพิ่มช่องทางการขาย 2. ขยายตลาด 3. ลดต้นทุน 4. เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน 5. ให้บริการลูกค้า ลักษณะของธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ 1. การซื้อขายสินค้าและบริการผ่านอินเทอร์เน็ต 2. การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการดำเนินธุรกิจ 3. การให้บริการลูกค้าผ่านช่องทางออนไลน์ธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น และเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าและบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ของวัตถุประสงค์ของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจและลักษณะของธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ 1. เพิ่มโอกาสในการขายอินเทอร์เน็ตช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น 2. ลดต้นทุนอินเทอร์เน็ตช่วยให้ธุรกิจสามารถลดต้นทุนในการดำเนินงาน 3. เพิ่มความสามารถในการแข่งขันอินเทอร์เน็ตช่วยให้ธุรกิจสามารถแข่งขันกับธุรกิจอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. เพิ่มความสะดวกสบายอินเทอร์เน็ตช่วยให้ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าและบริการได้อย่างสะดวกสบาย 5. เพิ่มความรวดเร็วอินเทอร์เน็ตช่วยให้ธุรกิจสามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว ข้อดีของวัตถุประสงค์ของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจและลักษณะของธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ได้แก่ 1. เพิ่มโอกาสในการขายอินเทอร์เน็ตช่วยให้ธุรกิจสามารถเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น 2. ลดต้นทุนอินเทอร์เน็ตช่วยให้ธุรกิจสามารถลดต้นทุนในการดำเนินงาน 3. เพิ่มความสามารถในการแข่งขันอินเทอร์เน็ตช่วยให้ธุรกิจสามารถแข่งขันกับธุรกิจอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. เพิ่มความสะดวกสบายอินเทอร์เน็ตช่วยให้ลูกค้าสามารถซื้อสินค้าและบริการได้อย่างสะดวกสบาย 5. เพิ่มความรวดเร็วอินเทอร์เน็ตช่วยให้ธุรกิจสามารถให้บริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว วัตถุประสงค์ของการนำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในงานธุรกิจ สรุปได้ดังนี้ 1. เพื่อให้ธุรกิจของตนเอง พร้อมให้บริการแก่ลูกค้าบนอินเทอร์เน็ต 2. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างเครือข่ายของธุรกิจ 3. เพื่อให้ข้อมูลของธุรกิจพร้อมให้ลูกค้าเข้ามาค้นหาได้ 4. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการลูกค้า 5. เพื่อขยายผลและขอบเขตการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น 6. เพื่อขจัดปัญหาด้านเวลาดำเนินการของธุรกิจ 7. เพื่อขายสินค้าหรือบริการ 8 เพื่อนำเสนอข้อมูลของธุรกิจแบบมัลติมีเดีย 9. เพื่อเข้าสู่ตลาดที่ลูกค้ามีความต้องการบริโภคสินค้าสูง Highly Desirable Demographic Market แบบทดสอบหลังเรียน